สอบผ่านใช่ไหมพ่อ
ไปสิสอบขึ้นชั้น
<laughs> ใครจะได้ซ้ำชั้น ใครจะได้สอบผ่าน นะครับ เป็นไงพ่อ ผมรู้สึกในงวดนี้ รู้สึกว่ามันจะมาไหมพ่อ
ก็รู้สึกว่ามันสิมาอยู่แล้ว เพราะว่าฝันดีเนาะ
<laughs> ครับพ่อ
ฝันว่าเขาเอาหมูมาให้เต็มรถเลยเนาะ
ฝัน โอ้ครับ
หมู เต็มรถหกล้อเลยเอามานั่น
ครับ
มาก็มา เทลงจักตัวใหญ่จักตัวน้อย ไล่เข้าคอกบัดเนี่ยคอกตัวน้อยเข้าไปเพราะตัวน้อยตัวใหญ่ไปเพราะตัวใหญ่
ครับ ใครเป็นคนเอามาให้พ่อในความฝัน
บ่ฮู้คือกันแต่ว่าเขาเอาใส่รถหกล้อมา
ใส่รถหกล้อมาเลย
เนี่ย
อ๋อ
อืม
ใส่รถหกล้อมาเลย
เอามาให้ที่บ้านใช่ไหมพ่อ
แม่น
โอ้ฝันดีครับนะพ่อเนาะ
วันนี้
เอามาเป็นตัวหรือว่าเอาอันที่ว่าเขาเฉือนมาแล้วพ่อ
มาเป็นโตนแล้ว
อืมครับครับพ่อในความฝันนี่กี่ตัวพ่อหมู
มันนับบ่ได้แล้วมันหลายเนาะ
มันเยอะเลยใช่ไหมพ่อมาทั้งรถหกล้อเลยใช่ไหม
แม่น
อืม ฝัน
มานี่ก็มาไล่ตัวน้อยเข้าคอก กับมาไล่ตัวใหญ่เข้าคอกอีกเนาะ
ครับ
ขังคอกไว้
ครับครับพ่อ ก็คือที่คุณพ่อฝันเนี่ย ฝันหลังจากที่ปล่อยเลขชุดล่างมาใช่ไหมพ่อ
แม่น หลังจากปล่อยชุดล่างไปแล้วนั่นล่ะ
เออ ครับ ท่านผู้ชมหลังปล่อยชุดล่างไปเนี่ยท่านผู้ชม คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเลยพ่อแล้วก็บางทีก็โทรมาถามบอกว่า แอดมินน้องนิวไปตามเลขคุณพ่อไวๆหน่อยนะ บางคนเขาไอ้ลงทุนซื้อไม่ทันนะพ่อเนาะเพราะว่างวดก่อนเนี่ยมันกระชั้นชิด
แม่นไก่ จอมัน สั่นคิดสื่อว่าท่านตัว
ครับเพราะว่างวดก่อนเนี่ยมันเป็นเทศกาลนะพ่อเนาะ มันก็เลยมาตามมาได้มาตามช้าแต่ว่างวดนี้เนี่ยมาตามแต่เนิ่นๆเลยวันนี้วันที่26นะพ่อเนาะ ครับผมทันแน่นอนนะครับ27งวดนี้เรียกออกที่2นะพ่อเนาะ
ที่สอง
เดี๋ยวออกวันที่2วันศุกร์ใช่ไหมพ่อ
แล้วแต่วันยังบ่ได้เบิ่งปฏิทิน
อืมวันศุกร์เนาะเห็น FC คอมเมนต์มาอยู่มื้อนั้นวันศุกร์นะคะ
เออน่าจะ อืม เด็กออกวันที่2วันศุกร์
สองที่สองมัน
สัญจร
สัญจรกับสัญจรกับสิต่อสู้กับสัญจร
กลัวไหมพ่อ
บ่กลัวดอก
<laughs> บ่ย่านนะสัญจร บ่ย่านสัญจรนะพ่อเนาะ
พยายามเรา
อืมครับ ส่วนใหญ่ เดี๋ยวรอให้รถผ่านก่อนแป๊บนึงพ่อ ก็ เขาเอาไว้ขนอะไรพ่อคันเบ้อเริ่มเลย
มัน
ขนมัน
ใส่
อืม
10 ตันเลยนะ
โอ
อื้มค่ะ
ว่าอยู่ทำไมเสียงรถดังดังเนาะเออ
ผ่านตลอดเนาะ
เหมือน ฝันคือชุดงวดนั้นอีกแล้วเนาะเมื่องวดนั้นฝันว่าได้มันเต็มรถหกล้อคือกันเนาะค่ะพ่อ
อืม เออ
ก็
เออ
สามคันรถพู้นน่ะ
มันมา
ครับ งวดนั้นได้มันงวดนี้ได้หมูเอานะครับท่านผู้ชมคุณพ่อฝันดีแล้วงวดนี้เนาะ
อืม ค่ะ
ครับแต่ว่าที่ว่าแอดมินถามว่าคุณพ่อกลัวไหมสัญจรเพราะว่าท่านผู้ชมน่ะส่วนใหญ่เขาจะกลัวสัญจรกันพ่อ FC เขาว่าอย่างนี้เขาว่าถ้าเป็นเลขไม่ตรงวันหรือว่าเลขสัญจรเนี่ยเขาว่ามันจะลงทุนยากเกี่ยวไหมพ่อ
ว่าเป็นบางคนนะ
อืมครับครับพ่อแล้วงวดนั้นที่มันสัญจรพังงาเลขพ่อถูกไหมครับน่าจะถูกอยู่เนาะงวดนั้นเนาะออกอะไรฮึ
จำอะไรว่ามันโดนเนาะ
สัญจรสัญจร
โดนแล้ว
เออสัญจรพังงานะครับ
สัญจรก็เข้าคือเก่าได้เลขคุณพ่อ
เออ
ค่ะ
สัญจรก็ไม่เกี่ยวเนาะพ่อเนาะ พ่อคุณพ่อเรียกคุณพ่อสัญจรก็เดินดีตลอด
เขาล่างมาเขาล่างกับเขาบนนั่นละ
อืมไม่เข้าล่างก็เข้าบนเนาะพ่อเนาะ ครับแล้วสมมติเลขออกไม่ตรงวันเนี่ยคุณพ่อมีการปรับเปลี่ยนสูตรยังไงไหมพ่อ
บ่ได้ปรับดอก คือเก่านั่นล่ะ
อ๋อครับครับ
เพราะว่าอันโดนๆมันหลุดแค่งวดเดียวจั่งซี้นะค่ะ มันเดินดีมาตลอดเนาะ
อืม ครับ
ก็ใช้สูตรเก่าไปเรื่อยๆเนาะค่ะพ่อ
ใส่สูตรเก่านั่นล่ะแล้วเรามาก็มาปรับ
อืม
เอาหลายๆสูตรมาปรับใส่กันเนาะ
ครับครับพ่อ
ถึงครบทั้งครบบนทั้งบนนำ
ครับ
หกตัว
ครับพ่อ ก็คือส่วนใหญ่ที่คุณพ่อปรับจะเป็นอัน7ตัว มา3ตัวกับ6ตัวมา3ตัวเนาะพ่อเนาะที่ปรับเปลี่ยนใหม่
สิเข้าอยู่แล้วว่าพันมันได้หมูคักปานนี้แหม
ครับครับพ่อ
หมู บักหลายหนึ่งว่ามันสิ มาสามตัวไข่อยู่
เออครับไม่ใช่จะมา3ตัวพ่อพองวดนี้เนาะ
จังว่า
ค่ะ
ไอตัว6ตัวมา3ตัวนี่ อืมเพราะว่าฝันว่าได้หมูเต็มบ้านเลยเด้เนาะนะครับ อืม เป็น แล้ว6ตัวมา3ตัวคุณพ่อคิดว่าถ้ามันเบิ้ลมันจะไม่ออก3ตัว งวดนี้มีแนวโน้มที่จะออก3ตัวไหมพ่อหรือว่ามันจะเบิ้ลหรือยังไงครับ
ถ้ามันเบิ่นถ้างวดนี้ถ้าเบิ่นก็ อยู่ในสูตรมันมีอยู่44กับ88ถ้าเป็นเบิ่นนะ
อืมครับครับพ่อ
เบิ่น
อ๋อ
แต่ว่าบางหันมันก็เบิ่นหน้าไปแล้วเนาะ
ครับ
งวดนี้ยันแต่มันเบิ่นหลังตอนละ
อ๋อเบิ้ลหลัง
อืม
<coughs> แม่น
เบิ้ลหลังยกตัวอย่างเป็น4844อย่างนี้ใช่ไหมพ่อยกตัวอย่าง
แม่น
อื
อืมให้มันเบิ่นทางหน้าซะเนาะเพราะว่าเลขเบิ่นก็ส่วนมากคนก็บ่ค่อย
ม เออ
เพราะว่าตั้งแต่
มักปานใดนะ
ปีใหม่มานี่เนาะ มันมาเก่า ยัง997 มันก็มาอัน
ครับ
ยังอีกมา 700มา700แล้วก็มา377บานเพิ่นก็พักอยู่3งวด
ครับ ครับ
นี่กำลังมาโผล่งวดที่ผ่านมานี่
อื
อืมค่ะ
มครับ
คันเบิ่นก็คือเบิ่น3งวดจังซี่แหม
ครับ
เบิ่นหน้าแล้วก็มาเบิ่นท้าย2งวด
ครับ
ย่านมันเป็นคือกันกับที่มันผ่านมา
อ๋อเพราะว่ามันเวลามันเบิ้ลมันเบิ้ลทีละ3งวดเนาะพ่อเนาะ
แม่น เบิ่งสถิตินะตั้งแต่หลังปีใหม่มานี่
อืม ครับ มันเคยเบิ้ลแต่ทีละ3งวด3งวด3งวดแล้วมันก็หายไปนะครับ
บน3บ่เบิ่น3กำลังมา
ครับ
งวดแรกตั้งหันละ227
อืมครับครับพ่อแต่ไอ้6ตัวมา3ตัวของคุณพ่อเนี่ยก็คือไม่มีเลขเบิ้ล
บ่มีดอกบ่มีเลขเบิ่นดอกมีสูตร10บน หน่วยบนหาโตมันมีเบิ่น
ครับ
มีเบิ่น44กับ
อืมครับครับ
88ที่มันเข้าแต้ม
ครับ
ถ้าตัวหนึ่งตัวหนึ่งมันบ่เข้าแต้มมันเป็น11
ครับ
เบิ่นอยู่3ตัวมันเป็น11แต่ว่าตัวนั้นบ่เข้าแต้ม
ครับครับพ่อ
เลยบ่เอา
เผื่อผู้ใดมักเบิ้ลเนาะเบิ้ลก็สิมีแค่44กับ88
เออ
แม่น
อืม
ค่ะ
ครับแต่ว่าไม่ลงให้ ไม่ลงให้เนาะเอาตัวที่คุณพ่อจับออกมาแต่ตัวเบิ้ลเนี่ยให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาดูอย่างนี้เนาะพ่อเนาะ
แม่นว่ามันมาว่ามันมีตัวนี้
ครับครับ
ถ้า FC มักให้ FC จับเอา
ครับครับผม
ค่ะ
เนาะเผื่อในใจใครเนี่ยชอบเลขเบิ้ลอยู่แล้ว
แม่น ผู้ใดมักเบิ่น
ครับผมเนาะทีนี้ งวดก่อนได้สูตรล่างไปงวดนี้สูตรบนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับมีตัวไหนบ้างพ่อสูตรบน
สูตรบนงวดนี้มี84 86 94 95กับ38แต่ว่า84นี่กลับให้นำในเด้อ
ครับ ครับ
84เป็น48
ครับ
ตัวนี้กลับให้นำในคือการกลับงวดมังหันล่ะ
ครับพ่อ
ค่ะ
งวดมังหัน8558
ครับ
8448นำเนาะค่ะเนาะ
มันมาเพิ่นผัดลงล่างงวดนี้สิลงอยู่บ่ล่าง
อืม ครับ ครับ
84 48บน
8448กลับด้วยเหมือนงวดก่อนเนาะพ่อบอกว่า8558กลับด้วยอย่างนี้นะพ่อเนาะ
แม่น
ตัวเน้นนะครับ
ตัวนี้กลับให้นำแน่น่ะ448 84นี่
ครับพ่อ
มักแรงคือ84
อืม FC โทรมาบอกว่าน้องนิวตามเลขคุณพ่อให้หน่อยเลขคุณพ่อต้องกันไว้บนล่างแล้วก็กลับตัวด้วยวันนั้น FC โทรมาอย่างนี้พ่อ
เสียงผู้หญิงค่ะ
ก็คือว่าเสียงผู้หญิงรู้เลย FC คนเนี้ย FC คุณพ่อตัวจริงเลยเพราะว่ารู้ว่าเลขคุณพ่อจะออกประมาณไหนนะพ่อเนาะ
เป็นบนล่างไว้ก็
อืม
ดีทุกบนทุกบน <laughs> ทุกล่างนั่นน่ะ
ครับ
ว่าล่างเฮาก็มันก็มาบนเนาะ
ค่ะ หรือว่าแล้วแต่ FC สิไปพิจารณาเนาะเทื่อเพิ่นอยาก
ครับครับพ่อ อืม
ล่างบน
ลงล่างก็ได้ก็เป็นได้เนาะค่ะ
บนล่าง
ครับครับพ่อ
แต่ว่าส่วนใหญ่เขาเจ้าสิบนล่างอยู่นั่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันบ่แน่นอนงวดนี้แฮงสัญจรซ้ำ
ครับพ่อ
ค่ะ
นั่นแหละผมก็เลยห่วงว่า สูตรคุณพ่อเนี่ยมันจะเป็นไงตอนนั้น ถ้าจำไม่ผิดนะออกพังงาน่าจะถูกตรงๆอยู่เนาะพ่อเนาะ
61หรือเปล่าที่มัน61ที่มันสัญจรหรือเปล่า
เออ ครับใช่ไหมพ่อ
แล้วมันเข้าตรงๆนะ
เออ
ล่างหรือเปล่า
61ล่างงวดนั้นมันออกล่าง
ค่ะ
ครับครับสัญจรพังงา
แต่ว่าให้บนน่ะว่ามันออกล่าง
ครับ
แล้วทีนี้สูตรล่างของคุณพ่อมีตัวไหนบ้างคะพ่อแบบว่าสรุปไปเลยเนาะคลิปนี้นะ
อืม
สรุปล่างมี41
คะ
ครับ
ค่ะ
43แล้วก็45กับ18
อืม
ตัวมักกับ41กับ18
ครับ
ค่ะ
41กับ18
41 14
ครับ
81 18นี่สองตัวนะตัวเน้น
ครับ ครับ
กลับไว้นำแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ครับ
อืม
งวดนี้ถ้าออก41ถูกทุกคนเลยพ่อ เลขตัวนี้แหล่งข่าวที่แอดมินตัวที่ผมไปทำเนี่ยมี41ทุกคนเลย
ว่า
ตรงกัน
เออมันตรงกันทุกอาจารย์เลยพ่อ
มัน สิอันครับบ่
ผมว่าน่าจะอ่านแล้วแหละพ่อ41ดังครับ นะครับ41นี่หาไม่ได้เลยนะครับตัวนี้เลข41ตัวเน้นของคุณพ่อเนี่ยนะครับแต่ว่าคุณพ่อได้รู้สึกว่าจะปล่อยก่อนเพื่อนเนาะนะครับว่ามาตามคุณพ่อแต่เนิ่นๆเลย
ปล่อยก่อนตอนเนาะเรียกออกมือหนึ่งสองมือก็ได้ปล่อยเนาะ
ครับผมเพราะว่าเป็นงวดก่อนนี้มีคุณพ่อเข้าข้ามชั้นคนเดียวไม่ซ้ำชั้นคนอื่นซ้ำชั้นหมด <laughs> แล้วหกตัวมา3ตัวมีตัวไหนบ้างครับพ่อ
มี2มี3มี4มี5มี8มี9
โอ้2 3 4 5
8 9
8 9
เดี๋ยวเดินรถไปก่อนพ่อ
<laughs> สวัสดีนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่เนาะ
อืม
เรา ตามกันเยอะแนวทางของคุณพ่อ
ค่ะ
นะครับ
สูตรหกตัวมี2 3 4 5 8 9เนาะ
8 9
อืมครับครับพ่อ
ค่ะ
มันก็
เออ
อยู่ในที่ม่วนจับไว้นี่แม่นเบิดเกือบแม่นเบิดทุกตัวน่ะ
ครับ
84 48กับ8 94 95 38มีเบิดบ่มีตั้งแต่อัน86มันบ่มี6นะ
อืม ครับครับพ่อ
นอกนั้นอยู่ในครบบนเบิด
อืม ครับครับพ่อ มีหมดยกเว้น86พ่อมีแต่89นะพ่อเนาะ อืมครับ2 3 4 5 8 9นะครับอันนี้เป็น6ตัวมา3ตัวที่คุณพ่ออัปเดตมาล่าสุด
เป็น ค่ะ
อืม
ถ้าบ่เบิ่นก็นี่ล่ะจับไว้3ตัวโอ้2เลข3ตัว2หาง
ครับ
มีอัน284กับ948
อืมครับ
ตัวมักสุด
ครับครับพ่อ
ตัวมักก่อนก็
อืมมันตัวเดียวกันเนาะพ่อเนาะเพียงแค่เปลี่ยนหลักร้อยเฉยๆใช่ไหมพ่อ
เปลี่ยนหลักร้อยหลักร้อยงวดนี้มัน มา9กับ 2 มาก้อนนี่ก็ 7 กับ2งวดนี้2ยังมาอีกเนาะ
อืมครับครับผม ครับ อืมครับครับ
เอ้าแต่เนาะคือมี2มาอีกเนาะงวดนี้
ครับ ครับสมมติถ้ามันเบิ้ลเนี่ย เราเป็น448อย่างนี้ได้ไหมพ่อเนาะ
448
เพราะว่าพ่อคุณพ่อบอกว่าเบิ้ลมันมี44กับ88ใช่ไหมพ่อ
แม่น 4ก็เป็น8
เออถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบบนก็เป็น448นี้ก็ได้
ค่ะ
เนาะ อืมเข้ากันกับสูตรเข้ากันกับเลขแอดมินพอดีเลย
อืมขอไว้ไปจุดธูปงวดเมื่อกี้นี้ได้448
<chuckles> อืมครับได้448
<chuckles> 48ก็งามเนาะ
แล้วเลขคุณพ่อมาตรงกันกับแอดมินงวดนี้เลยตัวนี้ของคุณพ่อด้วยเนาะ4884นะครับ
ค่ะ
ตัวเน้นนั่นล่ะสองตัวตัว8448กับพร้อม
ครับ อืมครับผม ก็คืออันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะพ่อเป็นสรุป248กับ948คุณพ่อเน้นตัวไหนมากกว่ากัน
แม่น มา9 948
ครับ948เนาะพ่อเนาะ
948
948ครับ หรือว่าเอาเลข6ตัวไปถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบที่คุณพ่อจับไปจับเองก็ได้เนาะพ่อเนาะ
จับเองก็ได้อยู่ใน6ตัว
ครับ ไปจับเอาเองก็ได้นะครับในเลข6ตัวนะครับ
ถ้าผู้ใดทุนหน่อยงบหน่อยก็ ซื้อเอาตัวเดียวก็ได้นะ8448
อืมครับครับพ่อ
8448ตัวเดียวแข็งๆ
ครับ เม็ดเดียวแขนๆเลยนะพ่อเนาะ8448เม็ดเดียวตัวนี้ของคุณพ่อด้วย นะครับ แล้วล่างเน้นไปที่ตัวไหนครับพ่อล่าง
เน้นไป41กับ18
4118นะครับ1 2 3
41กับ 18
ล่างมี4หางบนมี5หางนะพ่อเนาะ
แม่น
อืม ครับ บนนี่เน้นไปที่48กับ38เนาะพ่อเนาะ
8 8448นี่ล่ะ
84กับ38นะครับ
กับ 38
แล้ว ให้วิ่งตัวไหนพ่อออกกำลังกายครับให้วิ่ง
บนออกกำลังกาย8
บน8
คือกันกับงวดก่อนนี่งวดก่อน วิ่งล่าง7 7ผัดอัน มาบน
ครับ
วิ่งล่าง8ผัดไปขึ้นบน
อืมครับครับพ่อ
<laughs> บนลงล่างล่างขึ้นบน
อืมครับ
เด็กวิ่งก็ได้
ครับครับพ่อแต่ว่าไอ้เลขจับคู่นี้ถ้ากันบนล่างไว้ก็จะได้กำไรอยู่แต่เลขวิ่งเนี่ยน่าจะยากเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืมเพราะว่าคุณพ่อให้เป็นวิ่งล่างวิ่งบนอย่างนี้เนาะ อืม เด่นวิ่งล่าง4วิ่งบน8เนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืมครับสมมติท่านผู้ชมท่านไหนงบน้อยเนี่ยสามารถ เน้นเฉพาะตัวเด่นของคุณพ่อได้ไหมครับ
ได้ เอาไปรอดบน8448ยังวะ
ครับ
ตัวเดียว
บน8448เลยตัวเดียวเนาะ
แม่น
คนงบน้อย ล่างก็4114นะพ่อเนาะ
แม่น
อืมครับสำหรับท่านผู้ชมที่งบน้อยนะแบบเข้ามาดูแล้วแบบ ลงทุนไม่ไหวอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
อืม ทีนี้หลังจากที่คุณพ่อฝันเกี่ยวกับหมูเนี่ยคุณพ่อได้ทำอะไรกินหรือว่าได้ฝันอะไรเพิ่มเติมไหมพ่อ
ฝันอยู่เมื่อคืนก็ฝันดีอยู่ ฝันว่าได้ขนของขึ้นรถ บ่จักไก่บ่จักอิหยังอิหยังแล้วขนขึ้นรถขึ้น ทั้งไก่น้อยไก่ใหญ่
อืม ครับ อืม
คนขึ้นรถ
คนขึ้นรถ
ครับฝันเป็นฝันสั้นๆนะพ่อเนาะ
อืม
แม่น
ก็เหมือนฝันว่าเราขนของขนมันขนอะไรขึ้นรถอย่างงี้นะพ่อเนาะ
แม่น
อืม
หรือว่ามันสิมาเลขบนบ่งวดนี้
จังว่าเนี่ยมันจะขึ้นเนาะ
ค่ะ
ครับ
ขนขึ้น สิมาเอาบนเนี่ยฝันว่าได้ขนขึ้นเนาะบัดตอนมาเอาล่างอันฝันว่าเขาเอาหมูมาลงบัด
ครับ ครับเออ
อืมค่ะ
เออไม่ใช่จะมาทั้งบนทั้งล่างเหรอพ่อ
บ่ฮู้แล้ว
อืม
เนาะ
มีแต่ได้กับได้
มีแต่ได้กำไร
เออ
ให้มาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับ
FC จั่งสิได้แบบว่า
มาโลด
ได้โชคได้ลาภกันเนาะค่ะเนาะ
อืม ขนลงก็ลงที่บ้านคุณพ่อขนขึ้นก็ขึ้นที่บ้านคุณพ่อขนลงก็เอาไว้กินไงขนขึ้นก็เอาไปขายหรือเปล่าพ่อ อืมได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
อืม
อืมสงสัยงวดนี้บนออกบนล่างออกล่างเลยเนาะพ่อเนาะงวดนี้
บ่แน่คือกันนะ
<chuckles> บนออกบนล่างออกล่างเนาะนะครับอย่าลืมแล้วก็อย่าลืมอันตัวนี้ด้วยอัน6ตัวมา3ตัวของคุณพ่อด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าปรับมาใหม่จะเดินดีกว่าเดิมนะพ่อเนาะ
ค่ะ
เป็นดีอยู่แต่บ่เบิ่น
อืมครับครับพ่อ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมตัวรองคุณพ่อนำเนาะ
อืม
94 95 38กับ86อันนี้เป็นสูตรบนเนาะค่ะพ่อ
แม่น
ครับ
ตัวเน้น84
4 84 48
84 48เนาะ
ตัวรองลงมาก็คือ38
ค่ะ
38
ครับครับพ่อแล้วอันตัวบนที่ให้มานี่เราสามารถตัดออกอีกได้ไหมพ่อหรือว่ามันสุดสุดแล้วครับ
ตัดตั้งแต่ตัดให้มันน้อยลงอีกบ่
ครับครับตัดออกอีกเอ๊ะสักหางงี้ได้ไหมพ่อหรือว่าไม่ได้แล้วครับหรือว่ามันตัดไม่ได้แล้ว
ตั ดก็ตัดได้อยู่คันสิตัดก็ตัด86แม่ออกคันแม่นตัดนะ
อ๋อครับครับพ่อ
เหลือ4ตัวคือเก่า
ครับ ก็คือว่า ถ้าเกิด
ไม่ รถแล่นดีเนาะค่ะฝนตกแม่นบ่ค่ะพ่อ
เออรถ
ฝนตกฝนตก
เออครับ
แสดงว่าเพิ่นสิไปปลูกมันกันแม่นบ่คะช่วงนี้
อืมครับอืม
มันถอนมันแล้ว
ครับครับพ่อก็สมมุติถ้าตัด86ออกมันก็จะเหลือบนล่างอย่างละ4หางเหมือนงวดที่ผ่านมานะพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ
อืมก็ไม่เยอะ86 นะครับ
แต่ว่าผู้ใดมักก็กันไว้ก็ได้เนาะ
อืมนะครับก็คืออัน86นี่เป็นตัวกันของคุณพ่อ
เป็นตัว
ค่ะ
นะครับ
กันเอาเป็นตัวกันเอา
ครับครับ86ก็เป็นตัวกันนะครับ แต่ว่าก็พยายามอย่าตัดทิ้งดีกว่าเพราะว่า86มันมีในสูตรนะพ่อเนาะ
มี
อืมครับ
เพียงแต่บ่มีในครบแค่นั้นเอง
ครับครับพ่อ
ในครบมันบ่มี6
อืมครับครับพ่อ
มีแต่ 8
ครับ แต่ว่าก็กันไว้ดีกว่าแก้นะพ่อเนาะเพราะว่าเราไม่รู้มันจะออกตัวไหนนะครับ
ก็บ่ว่าแล้วมันสัญจรเนาะ
ครับ
ค่ะ
สัญจรเฮากันเขียวแหน่คือว่าหั่นน่ะ
อืม ครับครับพ่อ
อืม
อืมกลัวแต่ไปตัดมันออกมันออกมันกลับมาออกอย่างงี้เนาะ
ว่า
อืม ส่วนใหญ่ก็คือปัญหาของอันอาจารย์คำนวณเลขสูตรสูตรคำนวณเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบตัดออกนะพ่อเนาะ
แม่นเขาเจ้าตัดออก
ตัดตัวที่มันออกออกไปเลยอย่างเงี้ย
แม่น
<chuckles>
ตัด
ครับ อืมตัดเยอะก็ตัดไอ้ตัวที่ออกออก
ตัด ถ้าเอาแต้มเดินดีๆมาตัดมันก็ไคอยู่
ครับ
ถ้าแต้มสูตรแต้มหลุดแหน่บ่หลุดหลุดแหน่เข้าแหน่เราก็มาตัดลางเทื่อเราก็ตัดเลขตัวมันออก
ครับ
ตัดออก
ครับผมเนาะเป็นปัญหาที่ยากของคนคำนวณเนาะก็คือพยายามจะตัดให้เลขมันน้อย
ค่ะ
แม่น
นะครับแต่ว่าตัดไปตัดมาก็เลยไม่เหลือ
ไปตัดตัวออกออกจ้อย
ครับไปตัดตัวออกออก <laughs> ครับผมโอเคเนาะยังไงก็มาตามให้แล้วนะครับท่านผู้ชม
<laughs>
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ค่ะผู้ลางคน
อืม
มื้อนั้นมาตามเลขล่างไปเนาะ มื้อสองมื้อเพิ่นก็ ให้ตามเลขสูตรบนเลย
อืม
ค่ะ
ครับ
เพิ่นย้านแบบว่าเรามาตามมื้อเลขออกคือมื้อนั้น
อืมก็คือว่าวันนั้นนะมันเทศกาลเนาะก็เลยมาช้านะครับ
<laughs> มันเทศกาลเนาะ ค่ะ
วันนี้ก็มาตามให้แต่เนิ่นๆเลยนะครับผม
ค่ะ
โอเคเนาะ นะครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับสำหรับแนวทางวันนี้ขอบคุณนะครับพ่อครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
FC โชคมัน
สาธุ
โชคมันต่อสู้กับสัญจร
สาธุสาธุเนาะ ครับผมสู้สัญจรนะพ่อเนาะ
ค่ะ
สู้สัญจร
สาธุ
อืม
ตัว
สาธุ
ครึ่งชั่วโมง สาธุนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของพ่อเขาตะแบกนะคะ วันนี้มีเพิ่มมาเป็นสูตรบน 84 94 95 38 แล้วก็ 86 นะคะ ตัวเน้น 84 38 สูตรล่าง 41 ตัวเน้นตัวรอง 43 45 แล้วก็ 18 ตัวเน้น เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะ ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางในการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อันนี้จะเป็นสูตร3 6ตัวมา3ตัวนะคะ นี่นะคะ ให้ท่านผู้ชมไปจับคู่เอาเองก็ได้นะคะ ตัวที่คุณพ่อจับคู่ให้ 284 948 เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ